สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านวันนี้เราก็มาทำบุญกันต่อนะคะ อีกวันนี้วันเดียวนะคะพรุ่งนี้เราก็เดินทางไปทำบุญแล้วนะคะ
พี่สมศรีส่งชื่อมาใหม่จ้ะเพราะว่าพี่พิมพ์
มาค่ะ FC มาร่วมทำบุญหรือว่าเขียนรายชื่อไป
พี่พิมพ์อันเนี้ย มันเหมือนคำแบบ
เขียนรายชื่อลงในผ้าห่มพระธาตุพนมไปทำบุญด้วยกันนะคะ
พิมพ์มาใหม่จ้ะแอนบอกผู้เขียนให้ด้วยส่งชื่อให้แล้วอ่ะผู้เขียนของใคร
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าอีกนะ
มันอื่นตื่นแต่เช้าเด้อพี่น้อง
ตี 4ตี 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 4ออกกำลังกายครึ่งชั่วโมง ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แต่งตัว
แรกเหรอบอก
ย่างค่ะจ้าป้ากำลังไปตลาดก็เลยแวะมาก่อน
มาแล้วนะคะ19ท่านนะคะ
นายทินภัฒน์
รีบๆนะคะทวีศักดิ์นะคะ
ส่งเข้ามาได้นะทุกคน
คนชม
ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ
เขียนให้แล้วนะคะ คนชมนะ
ขึ้นแล้ว
โอเคค่ะ
เอามิวมิวประจำตำแหน่ง
บ้านแดงบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้า
แล้วลูกเสือได้
แดงโพนทองแดงโพนทอง
สาธุกับ FC นะที่ร่วมบุญมาแล้วก็ส่งชื่อมาให้เราได้เป็นสะพานบุญเขียน
นี่เขียนเลย
แดงโพนทอง
นี่เนี่ยนี่บ้านฟ้าหลายปีนะเพิ่งจะ
ว่าวัน
คนดูมาไหนมาเขียนผู้เดียว
คือถ้าจะเริ่มไล่แบบ
เขียนโตลงโลงโลด
ทีว่าก็ปล่อยทีก็แบบ
เขียนเข้าไปเลย
ลูกเสือหายหมดเลย
ชื่อคนไหนได้เขียนไปเลย
แบตหมด
มันหมุนเนี่ย
เขียนแล้วจ้ะเขียนแล้วจ้ะ
แบตหมดเสียบแบตอยู่
อันนั้นคืออันตราย
อันนี้ก็จะหมดเหมือนกัน
ไหนล่ะเครื่อง
อันนี้ของใครมิว
มีไหม
มีไหมมีไหมมีไหม
เขียนแล้วจ้ะเขียนแล้วจ้ะ
ไหน
คุณภาษาอังกฤษ
ของเราเราขึ้นแล้วนะ
เออยังเหมือนเดิมกี่ปีกี่ปีก็ยังคุณภาษาอังกฤษเหมือนเดิม
อะไรนะคุณภาษาอังกฤษ
เออ
อ๋อเขียนได้ใช่ไหม
เขียนได้
ไม่ได้ค่ะแต่อ่านได้อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าว่าไงคะอ่อนอุสาแสงมณีบอก โอเคค่ะ เดี๋ยวเขียนให้จ้า
ไม่ได้ไปถาม
นายโชติบอกอ่ะ
อ่านได้นะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ
เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แต่เป็น
เดี๋ยวนี้เราเรียนเก่งนะอ่านคุณภาษาอังกฤษได้นะ
แอดมินแอนมาแล้วค่ะ
โชติศักดิ์
เออเขียนไปเยอะๆเลยสมุน
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์กันไลฟ์
คุณทะโร
นึกถึงใครก็เขียน
เขียนให้แล้วจ้า
เจอกันที่บ้านดำ
เขียนให้แล้วจ้า
แล้วก็สลับไปแบบนี้
จำเนียนเอกคูณหารจำเนียนเอกคูณหาร
อะไรนะ
ต้องลงเวลาจริงๆนะถึงจะได้
ยอดเงินเมื่อกี้เขาติดต้องการหรือเปล่า
ติดเท่าไหร่
400
เท่าไหร่
400
คุณอะไรคุณอะไร
เอก
ไทยรัฐ
เอามาเอามา
อ่านไอ้ฟังฟังแล้วก็เขียน
เออ
อะไรลุงเสือ
เดี๋ยวนี้
เอาพูดก่อน
ผ้ากำลังจะหมดแล้วทุกคน
มาว่ามาสิ
เอกคูณหารจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า
นะคะน่าจะ
อ่ะมีไหมคะมีอีกไหมมีอีกไหมมามามา
จะเข้าบ้านด
คุณป้าอุดม
ทองดี
ติดต้นการ
คุณทองดีมีคนเขียนให้หรือยังหนูเขียนให้แล้วกันนะ
เออเขียนเขียนเขียน
อืม
เดี๋ยวรบกวนแอดมินแอนหน่อยคุณป้าอุดมติดต้นการ
ตอนนี้นาทีทองนะ
มีไหมมีไหม เขียนหมดคืนนี้เลยนะคะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมายังมายังมาแล้ว
ถ้า
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าอะไรบ้านดำแล้วไม่พูดคำว่าบาท
อ๋อคุณประเมียน
เราไม่พูดคำว่าบาท
ศรีวิจิตรทำบุญมา200
ดูต้นกันของเรานะ FC
กดมันเยอะมากเลย
เห็นว่าทำม่อมแม่แม่นะคะ FC เอ้ย
คุณกุศลส่งหลอดไฟอีกส่งดาวอีก10 ดวงใช่ไหม
พูดติดเลยเดี๋ยวพี่ถ่าย
แล้วก็อะไรต่อ
จากละเอียดจ้าคุณพรจ้าสวัสดีค่ะ คุณ
ไม่จะได้เขียนเขียนเขียน
โอเคสวยมากยิ้มเลยค่ะ
เออจะได้เต็มเต็มนะจังหมด
นี่ไงเขียนชื่อลง
เสียงเสียงเสียง
ติดแล้วจ้าติดแล้วจ้า
ได้ยินไหมคะ เสียงเสียงได้เลยหรือยังคะ
โอเคโอเคกำเนิดกำเนิด
เขียนตัวใหญ่ๆด้วย
ดูแอนไลฟ์สดอยู่ขอบคุณค่ะ เขียนให้แล้วค่ะ
เลยพิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามาจ้าเอา
ครั้งที่สามที่สองแต่ที่เราทำ
แล้วทำไมของค่อย
มา
ไม่ขึ้นล่ะ
นายบุญรอด
บอกว่า
นายบุญรอดมานายบุญรอด
สองสาม
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ
มากี่ปีแล้ว
ที่ดา
นายบุญรอด
ที่สี่
ปิ่นสนาม
ปีแรกแสดงว่าปีแรกไม่ได้เดิน ปีที่สองเดิน ปีที่สามก็คือปี
ป้าดา
น้องแอนเขียนให้ด้วยเด้อสมฤดีได้เลยค่ะสมฤดี
ปีแรกตอนนั้นอยู่กอกใช่ไหม
เขียนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
มาไม่ทัน
เฮ้ยนอนร้อนเงิน
คุณประกาพัน
คุณยุพินทัพพดุง
เขียนตัวหลงๆเลยนะคะคุณโลขา
นะ
เนาะจะได้เห็นชัดมาก มองเห็นแต่ไกลเลยนะ เขียนตัวหลงๆเลยนะ
มาตีทองแล้ว
จะซื้อไม่ได้
ขอบคุณแอนด้วยขอบคุณค่ะ
จ้าโอเคจ้าขอบคุณมากขอบคุณมากสาธุบุญนะจ๊ะ
ได้
สี่ต้องมารอบเนี้ยไม่เป็นเวส
มาเด้อมาเด้อจ้ะมาเด้อจะเสร็จแล้ว
จันทร์นะคะทุกคนปลามาวันจันทร์
เขียนให้หน่อยนาง
ปลาร้า
สุพรรณ
ลูกป้าปลาร้านัว
ป้าปลาร้านัวนะคะ
มาวันจันทร์วันจันทร์ปลา
เอาใครเอาขนมเนี่ย
กินเลย
เออขนมที่ชอบมากเลยเนี่ย
หนูซื้อมาจากนั่นไง ไปตลาดมา
แม่นกเบลเยี่ยมนะ
เอาแล้วใครไปรับอีกอ่ะ
เสือ
อ๋อ
เอาใส่ขันไปก่อนแล้วก็ติดใช่ไหม
เอาอีกเครื่องไหนอ่ะป้า
พี่ ถั่วแปบก็มีนะ
แม่นกเบลเยี่ยมนะคะ
พี่ถั่วแปบ
เดี๋ยวก่อนขนมมันเยอะแยะ
นั่นแหละ
2 3 4
อาทรบรรจงบรรพต200 บาทนะ
แม่นกเบลเยี่ยมนะคะ5,000 บาทนะคะร่วมติดต้น
คุณอรไทยนะคะ เขียนแล้ว
โอ้โหทะลุเป้าเลย
นะคะ
เดี๋ยวจะไปติดต้นกัน
200 เอา300
แล้วก็
ให้ด้วยนะคะ100 บาทนะคะ
ให้มา
โอ้สาธุไม่ได้ ไม่ได้คลิปเลยไม่ได้คลิปเลย
ที่ก่อนจะหลง
ไม่ได้คลิปเลย อยากจะดีมาก
คุณกมลวัน2,000 บาทค่ะ
สาธุ
ที่ออกก่อน
นะ FC น่ารักมากเลยค่ะ
ถึงอะไรนะ
200ก็300
คุณโสภา คุณโสภา100 บาทนะคะ
สาธุ
เดี๋ยวเราจะรีบนับ
คุณบุญช่วย250 บาท
สาธุ
ที่ก่อนก็ก่อนลืม
อันนี้คุณบรรจงบรรพต
อันนี้
ของพี่พรณี
ติดต้นกันให้
นะครับ เดี๋ยวประกาศชื่อ
คุณอรไทย
ประนอม200 บาทค่ะ
สาธุ
แล้วก็แลกหน่อยแลกหน่อยแลก1,000ก่อน
พอไหมล่ะ
แม่พันนีนะคะมาที่ไลน์
ไม่มีแล้วนี่
เพิ่มชื่อนะคะแซ่คูและครอบครัวจ้า
1,000นี่ได้500ด้วย5 6 7 8 9 10
โอเค
พี่พันศักดิ์นะครับ นายพันศักดิ์นวลสวัสดิ์อ่อนดี
แล้วก็แม่ทัศนี
นะครับ พันศักดิ์
คุณ
ทำบุญให้แล้วนะคะ
คุณประนอม200 บาทค่ะ
สาธุอุ้ยขอบพระคุณค่ะ
สติ๊กเกอร์เหรอ
คุณสุมิตรานะคะ
มีสติ๊กเกอร์ด้วยนะ
คุณสุมิตรา
พี่ทนายศักรินขอบคุณพี่ทนายมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และติดต้นกันให้กับคุณอรไทยก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ก็
พี่ชายสุดหล่อ
ไม่มาแลก
สวัส
100นะ
ขอให้รวยขอให้รวยรวยรวยด้วยพี่ทนายนะ
ในกระเป๋าป้าไง
นวลสวัสดิ์
นี่ป้ามาทุกเครื่องมันกับทุกเครื่อง
เข้าไปยากนะคะถ้า
ได้ตังค์ไปช้อปปิ้งพระธาตุพนมแล้วพรุ่งนี้
เออ
อ่อน
มีไหมมีไหมคะมีไหมคะ ตอนนี้
ไม่มี
แลก500เมื่อกี้เนี่ยจะแลก1,500แลกแบงค์500จะให้1,000เลยครบแล้วครบแล้ว500 บาทเมื่อกี้เนี่ยแลก
บวกครอบครัวนะครับ
คุณอัศนีวงอามาตนะคะ200 บาทค่ะสาธุสาธุนะคะ แล้วก็คุณต้อมออสเตรียนะคะ
เขียนมาอีกได้สติ๊กเกอร์มาแล้วเขียนซ้ำอีกนะนายศักริน
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าลงที่ศาลาหรือเปล่าแกร่วมศาลามาแกก็เลยว่าป้าก็เลยบอกป้าก็จำไม่ได้เหมือนกันอ่านแต่ไม่ได้ตอบไงเลยเอาติดต้น
อันนี้
ติดต้นพระธาตุพนมไปเลยติดต้นกัน
พันศักดิ์อ่อนดีคุณ
ห่มผ้านะคะ
เขียนให้พี่ชายอีกรอบหนึ่ง
สา
สาธุค่ะ
คุณต้อมออสเตรีย300 บาท
สาธุ
หุยมาแล้วสติกเกอร์
ของป้ามนโอมไม่มีเสียงจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
มนโอมไม่มีเสียง
ขอบพระคุณนะคะ
ไม่มีเสียง
คุณท่านทนายสักกลินนะคะขอ
ฝากร่วมทำบุญด้วย390
ท่านทนายสักกลินก็นี่ให้สติ๊กเกอร์
มาดามเราชื่อสมรบุญฤทธิ์โอเคค่ะเดี๋ยวมาดามเขียนให้จ้ะ
สติ๊กเกอร์
390
นี่ไงปิดเสียงไม่มีเสียงไม่ปิดเนี่ย
ป้านั่นน่ะเปิดเมื่อคืนน่ะ
ฮะ
ป้าเปิดไลฟ์เมื่อกี้นะป้าเปิดไลฟ์เมื่อกี้ยังไม่มีใครมาจับเลย
ใช่ป้าเปิดไลฟ์นะป้าเปิดทั้งวิดีโอเปิดทั้งไมค์แล้ว
เนี่ยเขาเกิดไม่มีเสียง
ใครลงมาปิดหรือเปล่า
ไม่รู้ใครแอบมาปิดเสียง
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีใครแอบ
ว่าเช็คตลอดนะป้า
เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับโทรศัพท์นั่นเลย
เป็นค่าโฆษณาแล้วก็ต้องมาเช็ควิดีโอ
คุณพิมพ์
และครอบครัว
ทองนามสกุลอะไร
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้
พิมพ์ทอง
มีสุขเจริญรุ่งเรืองรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ
ขอปากกาให้มันยังไม่เห็น
ไม่มีไม่มี
ชื่อไหนพิมพ์ชื่อให้ผมด้วยนะ
มีไหม
ใส่สติ๊กเกอร์ให้ทุกช่องเป็นกำลังใจหนึ่งสองสามข
ขอบคุณค่ะ
พี่ทนายให้ทุกช่อง
โอ้
น่ารักเนาะเรา
ร่วมทำบุญด้วยนะครับอำไพกวาว13
อืม